คลิป Q&A กัน
เฮ้ย ไอคนที่ดูคลิปพี่อยู่อะสนุกมากป่ะ
คนหนุกเลยป่ะพี่
เอาเป็นว่ามุก
เนี่ยตา
ว่าไง
อ่านชื่อดิสพี่หน่อย
ไม่อ่านอ่านไม่ได้ตกภาษาไทย
โอเว่นอ่านชื่อดิสพี่หน่อย
ครัวไม่ไร
เฮ้ยทำไมพี่ฟาร์มเข้าช้ายังวะ
เออช้า
รีบหรออ้าวคุณดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะโอ้โชคดีเลยเนี่ย
เออรีบดี
โชคดีอะไรพี่
อะไร
โชคดีที่เห็นก่อนว่าจอกูไม่ติด
รวยอะไรลงท้ายด้วยถ้วยนะพี่
อ่านใหม่ละอ่านใหม่ละ
รวยอะไรลงท้ายด้วยถ้วยพี่
โรยฮันเตอร์
อันนี้ไม่
ปกติ
หัวข้ออะไรคิดว่ายังฮะ
หัวขวยได้ไหม
โอ้ยไอเด็กที่ น่าสนใจนี่หมายถึงสนใจพี่ฟาร์ม
ตูดพี่อะพี่
เนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนกูตัดคลิปกูก็จะโมโหตัวเองแบบไอ้เหี้ยพวกเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยนี่แม่งจะเริ่มเล่นสักทีไว้สัส ช่วงนี้มีการ์ตูนอะไรน่าดูว่างวันพันแมน Eyeshield 21เหี้ยใครรู้จักบ้างวะรู้จักว่าโอเว่น
ดู
Eyeshield 21
ไม่
เว้ย
ไม่
เอาเลยเดี๋ยวว่า
โอเซเคยดูนี่เปล่าอุเอคิเปลี่ยนขยะให้เป็นต้นไม้
ไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้ย่
พี ผมตามหาเรื่องนี้นานมากพี่
แก่เลยแก่เลย
อ้าว
โหพอสี่แล้วแม่งนั่งดูอยู่แบบโอ้แม่งปากระดาษออกไปเหี้ยกลายเป็นต้นไม้อย่างเท่
คุยอะไรกันนะไม่รู้เรื่อง
เยี่ยม
ฟิวชั่น5คนจัดไป
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่จำกัดเวลาไม่ต้องรีบใครเขียนจุนเปมากูขอให้
ขอโทษ
<laughs> มึงเขียนมาแล้ว
ขอโทษคลิปที่แล้วพี่ เหี้ยสงสารฟุกครับ
โอเว่นเพิ่งตัดเลยเนี่ยโอเว่นบอกไม่อยากวาดแล้ว ส่วนฟุกก็แบบฟุกก็ไม่อยากวาดแล้ว
ถ้าผมได้หัวข้อจนเปย์ผมปิดหนีเลย
คือแบบ
ปิดคอมออกดิสตัดเพื่อน
เขียนชื่อกันนานจัง
เขียนชื่อกันอะไรนานขนาดนั้น
อย่าบอกแล้วพี่จะทำพจนานุกรมอีกแล้ว
ไม่ใช่ พี่เสร็จตั้งนานละโอ้อ่อนเกิน
โอ้ ลายมือพี่แบบพ่อขุนรามคำแหงร่ำไห้อะ
บังอาจมาก
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อีกสองคนอ่ะเมื่อไหร่
กูส่งไปเป็นล้านชาติไรเวน
นี่เหลือใครคนสุดท้ายอะโหลยโทษเองเลย
ใครยังไม่ส่งถือว่าโหลย
อ่าก็ไม่
พวกเองเหรอพี่ไม่ใครยังไม่ส่งถือว่ามึงเจ๋งมาก
ลบกันเลย ไม่
เฮ้ย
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 หมอนี่มันโผล่มาได้ยังไง
อะไรอ่ะ
เหี้ยโฮเว่น
หืม
ถ้าตัวละครมีกล้ามอ่ะ
ไม่เอากล้ามดีขอโจทย์ที่มันไม่มีตัวกำกับได้ไหม
ไม่มีไม่ใช่ตัวมีกล้าม
มันจะกลายเป็น
ไม่ใช่คนด้วยซ้ำใช่ไหม
มันคนไอ้เหี้ยหรือว่าเขาไม่ใช่คนวะคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นสิ่งที่เหนือกว่าเขาไม่ใช่
Pokemon เลยพี่
Pokemon แต่ก็คล้ายๆอยู่คนเนี้ย
มนุษย์ดัดแปลงแน่
เฮ้ยกูว่าใช่เขาต้องเป็นมนุษย์ต่างแดนแน่นอน
ดัดแปลงส่วนไหนอ่ะพี่
ดัดแปลงส่วนด้านล่างอาจจะต้องภูมิใจที่พี่บวกกับคนนี้
ทำไมเขียนชื่อนานจัง
จริง
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
จริงเออ
ฟุกอีกแล้วฟุก
ไม่ใช่ฟุกหรอกนะ
เฮ้ยฟุกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
เราจะเลิกกี่คนสรุป2 คน3 คน4คน
เออ
อ่า
เออ
กันเรา4คนเลย
โอ้ย ไม่ตายเหอะทำไมพี่ชอบเลขสี่อะ
ใช่พี่ชอบ4มาก
เฮ้ย
โอ้
จัดตูดมาเลยพี่เดี๋ยวผมจะสีพี่เอง
โอ้
<laughs>
คอมันเป็นตัวน่ารัก
ว่าไง ก็จุนเปไปเล
เหี้ยมัน
ใครเล่นแม่ค้าไอ้สัตว์
ไม่ไปครับ
ใครมันกดไว้ครับ
การจะเล่นมุกไมค์ครับที่ดีจะต้องกดในจังหวะที่ทุกคนไม่ทันตั้งตัวเท่านั้นจำไว้
เสร็จละ
ไหน
ไหน โอ้
เฮ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
ใครก็แถมรูปอะไรมาด้วย
มูฮาฮาฮานี่คือใคร มันคือตัวเหี้ยอะไร
ส่งดี
กำลังแถม
ส่งแล้ว
กำลังแถมรูปภาพ
<laughs> โอ้ no
เหี้ยกูถามจริงใครไม่เชื่อมจิตกับกู
ได้เหรอ
มีทั้งพี่โตกับพี่ฟาร์ม
โอ้โห
ใครเขียนพ่อโกหังมา
ยังมีแต่สาวน่ารักแล้วมึงจะใส่
ชิบหาย
Pokemon มาทำไมเนี่ย
อะไรคือมูฮาฮา
มันเป็น ฟุกลองพิมพ์แล้วเข้า
ได้
YouTube อ่ะแล้วฟุกจะเจอหมูแฮ
เย้
เจอไงฟุก
มันเป็นเกมพลิกวงการจริงนะเกมดู
เกมน้ำตาลวงการไม่ได้เหรอ
อืม
จะเจ๊กูยังไม่ได้เริ่มวาดเลยจะโกรธไปเนี่ย
ผมก็ยังไม่ได้เริ่มเหมือนกันนะพวกยังหาอยู่มันคืออะไร
ไม่เป็นไร มันไม่ฟังนะผู้หญิงวะโอ้
ได้ผู้หญิง3 คนเลย
อะไรวะคนที่อยากวาดอยู่ตรงนี้
แล้วมีใคร
หมูฮาฮา
เฮ้ยพี่อันเตอร์ได้โจทย์ผมเบื่อฮ่า
หมูฮา
ส่งหลังไมค์ ส่งหลังไมค์ได้ไหม
อะไรนะฟุก
ส่งหลังไมค์ได้ไหมไอ้ที่กบตีลังกานั่นน่ะ
ไม่รู้เหรอ
จะวาดยังไงก่อน
หมูฮา
ว่าแบบคนกระโดดก็ได้เรียงในสมอง
คนสุดท้ายที่แห้วมาแม่งทำให้ภาพยากชิบหาย
เห็นแล้วแหละว่าแบบมันง่ายไป
ขอบคุณนะ
มันง่ายไปโอ้ยเว็บกระจอกว่าแล้วมันค้างเป็นช่วงๆอะผมไม่ชอบเลยว่ะ
วายวายวายรู้ไหมว่าเว็บมันไม่ได้กระจอกนะเว้ย
ละ
แล้วอะไรกระจอกพี่
หมูฮา
แต่เอ็ด
เอาไม่ใช่
ไม่ได้เหี้ยเลยพี่
ลองขัดเลย
ถ้าจะโกรธไหมถ้าเกิดเพิ่งเริ่มวาดร่างภาพเมื่อกี้เลย
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่
ยังไม่ได้วาดเลยฟู
เจ๋ง
นี่แบบลงสีแล้วทุกคน
ลงสีแล้ว
ว่าแปลกๆละ
อันนั้นระดับปีศาจแล้วพี่
มันมีอะไรบ้างนะฟุก
ไม่บอก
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 พี่โต
ไม่ลืม
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
ใช
เฮ้ย่ นี่มันใครอ่ะ
Gotta get it, you gotta move it. If you're gonna do it then 他にな次 Yo, everybody just talk, nobody really do it. なんならやるまでしとか秘密に誰か高くになんて Feel 自分にジャッジだけど break the walls ド派手な fake Yellow よりこに low に proof でも I won't give it up fight in my life 'Cause my life is living for love. I won't give it up fight in my life. Stand up.
อ๋อมันก็มีความสุขดีการได้คุยกันมันก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ววะ
อ๋อแล้วทำไงถึงจะเป็นความดิบอ่ะ
The group on Tokyo prison, going to relax your feelings. When times get too rough, oh yeah, night that afraid, going to relax your feelings. There's no time to explain. Give me your love, access to your love. Oh yeah.
แล้วคนดูก็จะงงว่าเพลงใครวะนะใครร้องว่าเฮียเสียงอย่างเพี้ยน
เฮ้ยใครพูดเดี๋ยวพี่แบนเลย
จริงอ๋อแฟนคนที่เม้น
เฮ้ย
แบนมึงอ่ะไอ้เหี้ยชงมาอย่างนี้
ยอดเยี่ยมเฮ้ยก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้
จะรอเดา
น่ารักแค่นิดหน่อย
รอคนวาดน่ารักอยู่
มุสกิถ้าไม่มีเขาโครงเลย
ไม่
มันจะมีเขา
ใครคือมุสกิวะ
เด็กดื้ออะคือ
ไม่ฟังรู้จักวะ
ไม่รู้จักแต่กูได้ฮิโรฮะ
อิโรฮะพี่
ใช่
ใช่อิโรฮะไปผูกผมเลยนะชอบสุดในเกมแล้วใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
อย่าทำให้ผิดหวังสิไม่มาหัวเราะหัวเราะอย่างนี้โอ
<laughs> ไม่ มูฮะ
ไม่ไปฟูกู
กูเป็นคาดหวังให้น่ารักเหรอ
ใช่
มูฮะ
<laughs> เออนี่นะครับคนดูนะครับดูพี่ฟาร์มทำตัวแบบนี้นะครับโอ้
คุณสัน
มูฮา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 
<laughs> หยุดดิ
Going to relax your feelings when times
พี่ฟาร์มไข่บนหัวพี่นี่มันราดช้อนโชยุไหมพี่
ไม่ลาดแต่ก็ลาดได้นะอร่อย
พี่ฟาร์มจะให้คนอื่นกินเหรอ
ใช่ แต่ก็ได้ซาไอเฮี้ยนี่ออกจากตี้ไปดิ
ยากอ่ะ
ยากจริง
วาดไงให้มันดูดี
พยายามใส่ตัวละครที่มันดูเข้ากันดูแต่ละคนเนี่ย
คิดสภาพอะพี่ฟุกมีกบแค่นั้นก็ไม่รู้จะไปไงแล้ว
มูฮา
<laughs>
วู้ฮู้ เต้กาก
คนตูดมาดิพี่
เอาไปเดี๋ยวไป
พี่จะได้รู้ว่าผมกากไหม
เอ้ยใหญ่เหมือนกันนี่
เนี่ยเออไม่ต่อต้านด้วยไอ้เฮีย
อยากโดนมานานแล้วโดนฮันเตอร์ซอยตูด
โอ้พี่ฟาร์ม
ใส่แล้วเหรอ
บอย
ยังไม่รู้สึกอะไรเลย
พี่แม่งฮันเตอร์
เส้นตัวเองก็ว้า
เป็นไงเจ็บเลยดิเจ็บเลยดิโดนพูดอย่างนี้เลย
กูจุกจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยพอใจยัง
To relax your feelings when times get too rough. Oh yeah, night that afraid, going to relax your feelings. There's no time to explain. Give me your love, access to your love. Oh yeah. Lost in paradise, night and day party on. When times get too rough, access to your love. Lost in paradise, night and day party on. Keep on dancing now. Hey, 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 hey.
แล้วตอนนี้ตัวพี่ที่กำลังตัดคลิปนี้อยู่ก็จะแบบเมื่อไหร่มันจะวาดเสร็จสักทีวะไอ้ฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันอะ
ไม่ไหวแล้วกดเสร็จแม่งที่
อย่าเพิ่ง
กดเสร็จเลย
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยโอ
ย โท้ษที
เฮ้ย
เสร็จเล
เสร็จแล้วเหรอ
นานชิบหายกี่ชั่วโมงเมื่อ
ย
พี่ฟาร์ม
กี้เนี่ย
ก็แค่1 ชั่วโมง 46เท่านั้นเอง
โอ้โห
นายโฟกดดีโอ้ช้าเกิน
รับไป
อะไรอ่ะ
เส้น
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เซนชี
สูตรลับตำรับดัน
สูตรลับตำรับ
อ๋อเซนชี
เจียน
นมสดไง
นมสดเลย
สด
พี่เองอ่ะ โดมตื่นตื่นตื่น
ดู น้ำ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 
เฮ้ยอะไรอะไรเป็นอะไร
เราดูตัวสุดท้าย
วัดมุสกิบัวไข่
ลงมันเป็น
นี่เท่ใช่ไหม
แต่อย่างนี้ใครทราบพี่มึงโดนกูยิง
ลากหัวคมๆเลย
โดนกูยิงเลย
เหนื่อยตรงไม่รู้จะใส่อะไร หน้าเซนชินเนี่ย
เท่เลย
ไปเลย
เฮ้ยพี่ปุ๊บ
ดีเจโวเลยดีเจโวสุดหล่อลิซาดอน
หรอ ลิซ่าดอน
สด
Pokemon เนี่ยพี่ได
ไม่รู้จะใส่ไง้ดีนี่ผมรู้เลยของใครมีทุกคนเดียว
เอาอะไรอีก ว้าว
ผมเองจุดเบ
มันก็ออกเป็นงี้ไง
จบคลิป
ไอ้น้อง
จบคลิปเลยจบคลิป
เพโผล่มาแล้ว
คลิปเลย
นี่
เท่เลย
นิวฮีโร
ฮีโร่ฟิวชั่น
่ เฮ้
ไอ้เต้าก้อนโคน
เอ้ยอันนี้ของพี่วู้ฮู้
พี่ฟาร์มได้ต้องสุดยอด
ไม่อย่าคาดหวัง
เฮ้ยนี่มีแต่ผู้หญิงนี่ไง
เนี่ยโอ้โหได้ผู้หญิงมาทุกคนเลยมันต้องออกมาน่ารักกุ๊กกิ้งกระดิ่งแมวแน่
แต่ก็เห็น
โอ้โห
ฟูลิน
ๆ Pokemon เนี่ย
พี่อายเป็นอะไรกับ Pokemon วะ
ลงกันเป็น
แล้วมันจะกลายเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟูลินน้องอยู่ไหน
เฮ้ย
ก็ถือไม้
เกลียด
เยี่ยโคตรเท่
นี่ไง
อ๋อ
โอ้โห อิโรฮะคาบองเลย เยี่ยโคตรตึง
เนี่ยเสาหลักคนต่อไป
เอาไม้ฟาด
แล้วบอกไม่สวย
มันเละเนี่ย
ไงบอกไม่สวย
มันเละยังไงโคตรสวยเลย
มันเชิงแบบเขาเรียกว่าเส้น speed พี่นะเส้น speed
เออเส้นมันเละอ่ะพวกนี้ดีกว่า
ไม่เละเท่าของผมอ่ะ
ยิงอ่ะ
ไปแล้ว
ลิงแบบ
พี่ฟาร์ม
ไอ้เหี้ย กูกำลังเล่นอยู่เลยแป๊ะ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 
เดซู
ยาสุมาซากิ
ฮาซากิ
มันเลยเติมให้เลยตัวนี้
ไหน
เนี่ยก็แถมวาด
มิโต
พี่โตอีกแล้ว
พี่โตไม่มีคนเชื่อมจิตกับ
เออ
อี
เราเลยพี่
ผม
ปิก
พี่ก็ลง
ก็โล
โล
ไป
ตัวเขียวจริงด้วย
กลายเป็นเลย
อี
เอ้ยมันโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยี
ดูด
ว่ากดมาโชว์เลย
นี่เสร็จคนแรกจริงเหรอ
ดูดี
ถึงของฟุกแล้วอ่ะ
อะไรแล้ว อ๋อ Lucifer
แล้ว
อ๋อ Lucifer ฟ
อ๋อ Lucifer
มีโต
ลิโต
มีโตมีสองคนเลย
มันแบบมันเชื่อมจิตกับพี่ไงเนี่ย
โตเชย
มัว มัว
มัว
มัว
ลงกันเป็น
ยังตึง
มัว อันนี้คืออะไรกระโดดตีลังกาใช่ไหมผม
ใช่
เฮียมีกล้ามใหญ่เลย
ตุงเลย
ของกล้ามใหญ่
กูไม่อยากวาดแล้ว